ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำว่าแนวรับกับแนวต้านนะครับ เชิญติดตามได้เลยครับ ครับ ต้องเท้าความก่อนนะครับว่าคำว่าแนวรับกับแนวต้านนั้นนะมาจากวิชาทางสถิติวิชาหนึ่งนะครับ เราเรียกวิชานี้ว่าการวิเคราะห์ราคาทางเทคนิค ซึ่งจะใช้คณิตศาสตร์และสถิติเนี่ยในการวิเคราะห์ราคาขึ้นลงนะครับ เพื่อหาจุดในการเข้าซื้อและการขายนะครับคำว่าแนวรับเนี่ยก็คือจุดของการเข้าซื้อนะครับทางเทคนิคนะครับ แล้วก็แนวต้านนี่คือจุดขายทำกำไรในทางสถิตินะครับ ครับ การวิเคราะห์ทางเทคนิคนั้นจะสามารถบอกอนาคตได้หรือไม่ ความเป็นจริงแล้วไม่มีใครรู้ครับ การวิเคราะห์การเทคนิคนั้นได้ display หรือแสดงสภาวะแนวโน้มของราคาแรงซื้อและแรงขายเท่านั้น แล้วก็สามารถใช้ในการสร้างจุดตัดสินใจในการเข้าซื้อเข้าขายและจุดขาดทุนครับ เหล่านี้นั้นเป็นหัวใจสำคัญของการวิเคราะห์ทางเทคนิคครับ ดังนั้นการใช้แนวรับแนวต้านทางเทคนิคนั้น ผู้ใช้ควรศึกษาทฤษฎีครับ แล้วก็แนวคิดแล้วก็ฝึกซ้อมในการใช้ก่อนการลงทุนเพื่อความถูกต้องในการวิเคราะห์จังหวะซื้อขายและการลงทุนมากยิ่งขึ้นครับ